กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนด้วยฮะ คลิปนี้ก็จะมาอยู่กับเกม conqueror's blade นะฮะ วันนี้ก็จะมาสุ่มรูนกันนะครับผม ก็ครบ 1 เดือนแล้วนะครับ ถ้าเกิดเก็บจริงๆนะครับ ได้ประมาณ 60 กว่าอัน อันนี้ผมไปแลกมานะครับผม แล้วก็ถ้าเกิดทำ quest ประจำสัปดาห์นี้ด้วยนะฮะ ก็จะได้ 90 อันพอดีนะครับ แต่วันนี้นะครับผมที่เกียจรอแล้วนะครับ ถ้าเกิดรอเนี่ยก็จะไม่ได้รูนม้านะครับ เขาบอกว่ารูนม้าเนี่ยมีสิทธิ์ได้ลดควบคุมด้วยนะครับผมไปเปิดกันเลยดีกว่าครับผม เริ่มแรกเลยนะครับ อันที่ 1 เขาบอกว่ากด 10 อันนะครับ จะได้ม่วง 1 อัน ก็ผมเนี่ยก็แสดงว่าผมเนี่ยมีสิทธิ์ได้ม่วงทั้งหมด 8 รอบนั่นเอง ไปเริ่มแรกมาก็เขียวก่อนเลยครับ ย้ำเข้าไปครับ เขียวครับ 2 3 เขียว 4 เขียวครับผม สงสัยจะเป็นจริงนะฮะ 5 เขียว 6 ก็เขียวครับผม7 โอ้โห 7 มาแล้วนะฮะ ลดการบาดเจ็บ อันนี้นะฮะ ใส่ม้านะครับ ม้าถือทวนนะครับ นี่ อันนี้นะครับที่ผมอยากได้นะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่ม้า ลุยกันต่อครับผม มาเขียวเหมือนเดิม โอ้โห เขียวอีกแล้ว เขียว ไอ้เขียว โอ้ย เจ็บจี๊ด เขียวมารัวๆ โอ้ย ทุบยังเขียวอีกอะ มาแล้วครับ อันนี้กระสุนม้าธนูก็มีแล้วนะฮะ ไม่ได้เล่นม้าธนูเลยนะครับ
Okay.
เพราะว่ายังไม่มี โอเค ไปต่อครับ เขียว เดี๋ยวผมขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ ผมก็เอามาใส่กันเลยดีกว่าครับ นี่ ตัวนี้ผมต้องการอยู่แล้วนะฮะ ต้องการอยู่แล้วนะครับ คือม้าผมเนี่ย ต้องการครับผม ที่จริงแล้วเนี่ยผมต้องการในนี้2อันนะครับ ม้าม่วงกับม้าทองนะครับโอเค ใส่เข้าไปครับผม ตัวนี้ก็ครบชุดแล้วนะครับผม ครบไปแล้วครับ1ตัวครับผม เหลือแค่ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยต้องการลดป้องกันด้วยเหมือนกันนะครับผม ลดควบคุมจงมา ฝั่งนะ GM เขียว โอ้ย เขียวอีกแล้ว speed อันนี้ speed นะครับ ใส่ได้ทุกตัวเลยนะครับ อันเนี้ยเอาไปใส่พลธนูก็ได้นะฮะ ขำๆไปนะครับ หรือว่าพลโล่เรานะครับ ที่วิ่งช้าๆ โอเค เราไปกันต่อเลยดีกว่าครับผม โอ้ย เขียว ขอเป็นฟ้ามั่งก็ได้นะ ไอ้น้องเอ้ย ไปครับ ไป มันไปจริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย เขียวมาเรื่อยๆแล้วไป เขียวไม่ต้องมาได้ไหมครับ โอ้ยเขียวอีกแล้ว โอ้ยป้า โอ้ อันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ ไป ต้องตรงเลข7แน่เลย 57 ต้องม่วงมา อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเอาไว้ใส่ม้านะครับจะเคลื่อนที่ไว 6% นะแต่ก็ได้บ่อยแล้วนะฮะอีกอันนึงเป็นม่วงจริงด้วยครับผม เผื่อมันออกก่อนไงเราก็ไปเรื่อยๆครับผม ควบคุมจงมา ลดควบคุมจงมาโอ้โหผมก็กดรัวๆเลยฮะเขียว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 อย่างเดียวเลยฮะ ลดควบคุมมา speed ความเร็วในการเคลื่อนที่ 20% นะครับต้องได้ก่อนมั่งสิ ต้องได้ก่อนมั่งสิ ลดควบคุมจงมาอีกทีหนึ่งลดควบคุมแน่นอนผมเนี่ย ไอ้อะไรอ่ะเอ้ยอันนี้ลุ้นใหม่แน่เลยอ่ะลดควบคุมดิ ลดควบคุมอ่ะอันนี้ใช้ได้นะ ไปก็ยังดีโอ้ยซ้ำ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 ไม่เป็นไรเดี๋ยวย่อยเดี๋ยวย่อยใส่เสร็จย่อยทิ้งครับผม ไป ไปฟ้ามา ไปครับผม ความเร็วไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเอาไปย่อยทิ้ง ไป ก็ยังดีกว่าได้เขียวนะผมว่าอยู่ ไปครับผมอีกทีหนึ่งได้ม่วงละไปม่วงมาครับผม ได้2อันแล้วครับผมก็ดีนะฮะเอาไว้ใส่ม้าเลยฮะม้าผมตัวนี้ครับผม คือต้องการนะฮะพี่แกต้องการเอานี้ออกใส่ม้าได้ด้วยนี่ตัวนี้โอเค คือแกจะได้ถึกขึ้นไงม้าผมเนี่ย ถ้างั้นนะบางบางนะฮะ ไปควบคุมลงมา ลดมาหน่อยเถอะโอ้ยมาธนูกระสุนผมไม่เล่นไป มาสิครับ เกาะรัวๆไป ชักหัวร้อน มันจะตรงตามสูตรเกินไปไหมล่ะ10อันออก1อันเนี่ยไม่เอาได้ไหมอ่ะ มันต้องมาก่อนสักรอบหนึ่งก็ได้นะอย่างเงี้ย เอ้ยม่วงมาว่ะเอ้ยก็เท่าเดิมนะฮะหมาธนูก็เหลือ27อันไปเลยครับผม ยังไงครับ ยังไงครับ มันจะตรงตามเกินไปแล้วเนี่ย รถควบคุมตรงมาดิ รถมาหน่อยเถอะ สักอันหนึ่งขออีกอันหนึ่งเอ้า อีกอันหนึ่งได้แล้วครับมาแล้วครับ คืออันเนี้ยผมได้เยอะนะฮะรถควบคุมเนี่ยมันอยู่ที่ตัวไหนกันแน่เนี่ยม้าก็ไม่ออกก็เหลืออีกชุดเดียวนะฮะเดี๋ยวผมไปย่อยก่อนโอเคครับผมมาเปิดกันต่อเลยครับผม ลุยโอ้ยเขียวท่านเขียวเขียวเขียวอีกแล้วเขียวเขียวเขียวอย่างเดียวเลยฟ้ามั่งก็ได้นะครับเผื่อจะเอาไปย่อยนะ เขียวอีกแล้ว เขียวอีกแล้ว เขียวก็มาครับผมท่านเขียว โอ้ที่เบิ้ลเขียว โอ้โหเขียวรัวๆเลยฟ้าก็ได้นะรู้สึกว่ารูนม้าเนี่ยจะไม่ค่อยถูกโฉลกนะ ต่อไปนะเดี๋ยวผมจะไปเปิดเอาป้องกันนะครับของดาบ กันบ้างนะครับผม โอ้ยเขียว โอ้ยม่วงมาอันนี้เก็บเกี่ยวเอามาทำไมเยอะแล้วเก็บเกี่ยวเนี่ยผมมีเต็มเลย ไปครับผม สงสัยต้อง สิ้นสุดกันที่โอ้โอ้ย โอ้เขียวจน2อันสุดท้ายก็เขียว3อันสุดท้ายโอ้เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเนี่ยมันใส่ซ้ำกันได้ไหม <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะฮะได้เก็บเกี่ยวมานะครับก็สิ่งที่ต้องการก็คือรูนอันนี้เท่านั้นเองรูนลดควบคุมกับรูนเพิ่มพลังป้องกันให้กับทหารม้าโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะฮะต่อไปเนี่ยผมจะไปเปิด รูนดาบกันบ้างดีกว่าครับผมเพราะว่าต้องการนะครับ skill นี้นี่นะครับเพิ่มพลังป้องกันให้กับทหารของเรานะครับ150แต้มนะครับไม่ว่าจะเป็นฟันทุบยิงต่างๆนะครับต่อเนื่อง12วินาทีนะครับ cooldown ประมาณ1นาทีนะครับผมก็เนี่ยก็จะเอาไปใส่พลดาบของเรานะฮะก็จะเอามาใส่ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะใส่เริ่มใส่ตัวนี้เป็นพลม่วงแล้วนะฮะใส่ speed ไปแทนใส่นี้ได้ด้วยเหรอโอ้ยก็แจ่มแมวนะฮะอันนี้ก็ใส่ damage มาได้ด้วยนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับช่องเล็กๆสักนิดหนึ่งนะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ